จ้าเอ๋มาละสวัสดีเด็กๆอ้าวเด็กๆอยู่ไหนอะ <laughs> ใส่หัวกลับด้านเดี๋ยว ขอล็อกก่อน อ่ะสวัสดีครับเด็กๆพี่ทองดีมาละ มาแกะกันดีกว่าไม่ได้แกะหลายคลิปละมา อันนี้นะครับเป็นซองจดหมายโอ้เขียนด้วยดินสอมันจางแล้วเนี่ย จากเด็กหญิงขวัญชนก เป็นซองจดหมายงี้ มาดู นี่ขวัญชนก โอ้ วาดรูปพี่ทองดีอ๋อแล้วนี่หนูใช่ไหมชื่อน้องปิ่นโตโอ้ปิ่นโต สวัสดีครับพี่ทองดีหนูชื่อปิ่นโตหนูไม่มีช่องนะคะไปดูช่องเพื่อนหนูอ้าว จริง ฮิฮิฮ่าฮ่าให้ให้ หนูขอให้พี่ทองดีตะโกนว่าพี่ทองดีรักปิ่นโต ดังๆอ๋อได้เลย พี่ทองดีรักปิ่นโต ปิ่นโต I love you ปิ่นโต มีโน้ต2ด้วย โน้ต2 1สกุชชี่ทำเองให้พี่ทองดีไหนอันนี้ใช่ไหม รถจิ๋วให้ลุงแฟรงค์ เครื่องบินจิ๋วให้พี่ทองดีขนมให้ฟ้าใหม่ ปลอลายมือไม่สวยหน้าของอาจน้อยแต่ให้ด้วยใจและนี่ก็เป็น ของเล่นนะครับแล้วก็ขนม จากน้องปิ่นโตบอกให้ตะโกนว่ารักปิ่นโตด้วย ขอบคุณครับน้องปิ่นโตรักปิ่นโตนะ ขอบคุณครับ ต่อไปแบบซองบางๆมาจาก นี่น้องปลายน้องปลาย ให้พี่ทองดีอ่านเสียงลุงแฟรงค์อ๋อได้เลยได้เลย สวัสดีครับพี่ทองดีหนูชื่อปลายนะคะอ๋อสวัสดีครับน้องปลาย หนูอายุ8 ขวบหนูส่งของให้พี่ทองดีเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยขอฝาก channel หน่อยนะคะ นี่ P P ปลาย Kids Channel ของอาจน้อยแต่ให้ด้วยใจนะคะ FC พี่ทองดี อันนี้ใคร อันนี้นี่ทองดีเหรอเนี่ย น้องปลายส่งซองสุ่มลูกอมมา <laughs> นี่แล้วก็มีลูกอมนะครับหลายเม็ดเลย Heartbeat ให้หมดใจให้หมดใจเลย <laughs> ขอบคุณครับน้องปลาย และต่อไปผู้ส่งณัฐมนทองคำอ้นจากระยอง จากน้องไพลินค่ะ ให้พี่ทองดีสุดหล่อโอ้โห ก็จริงอะนะพี่ทองดีสุดหล่อจริงๆอะ <laughs> โอ้น้องไพลินส่งอะไรมาโอ้สกุชชี่ ขอดูโน้ตก่อนขอดูโน้ตก่อนโน้ตอยู่นี่ สวัสดีค่ะพี่ทองดีหนู FC พี่ทองดีค่ะ หนูเห็นคนส่งของกันค่ะหนูอยากส่งบ้างมีของไม่เยอะมากค่ะปลอลายมือไม่สวย น้องไพลินบัน แมปแมป แมปแมป แล้วก็โดนัท แมปแมป แมปแมป แล้วก็นี่บีบปลาไม่ใช่นี่ของกิน มัสเมลโล่นี่ แล้วก็ตุ๊กตา ตัวเล็กๆโอ้ตัวนี้น่ารักดีลูกเจี๊ยบ แล้วก็ไดโนสุไดโนเสาร์ <laughs> และนี่ก็เป็นของน้องไพลินนะครับขอบคุณครับไพลิน ซองต่อไปมาจากน้องรัตนนิสภา โอ้คนนี้เคยส่งมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมครับอ่ะมาดูครั้งนี้ส่งอะไรมา สวัสดีครับพี่ทองดี ผมทอสนะครับอ้าวน้องทอสนี่เองจับได้แล้วที่ให้พี่ทองดีปะแป้งหน้าขาวอ่ะเอา คราวนี้พี่ทองดีขนลุกสู้เลย ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วครับพี่ ขอโทษนะครับที่ผมให้พี่ทองดีเอาแป้งละเลงหน้า <laughs> ครั้งนี้ผมจะแกล้งลุงแฟรงค์มั่งให้ลุงแฟรงค์ลุกนั่ง50 ครั้งเอาไม่เอาดีกว่า30 ครั้งพอคือให้เอามือประสานท้ายทอยลุกขึ้นนั่งลงทำแบบนี้30 ครั้งพอ ผมมีคำถามมาถามพี่ทองดี2 ข้อ ปลอคืออะไรครับเช่นปลอลายมือไม่สวยอ๋อปลอเนี่ยย่อมาจากปัดฉิมลิขิตนะครับเดี๋ยวพี่ทองดีจะเอาความหมายมาให้ดูตรงนี้นะ พี่ทองดีไม่ทำสกุชชี่ไอเองแล้วเหรอครับ ปลอลายมืออ่านไม่สวยครับมันนี่ไงปลอ <laughs> สกุชชี่ก็อยากทำนะครับแต่ว่าพอพี่ทองดีทำนั้นเนี่ยเด็กๆอ่ะจะขอซื้อพี่ทองดีแล้วพี่ทองดี ไม่ได้ขายแล้วพี่ทองดีก็รู้สึกไม่ดีอะครับรู้สึก เสียใจที่ให้เด็กๆไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสแล้วจะทำนะครับ อันนี้ ให้ ไวๆคลิกมา เดี๋ยว พี่ทองดีไปท้าลุงแฟรงค์ให้นะครับ <laughs> ลุงแฟรงค์กับพี่ทองดีนี่แหละ เอาละครับน้องทอสนี่มีมุกฮาๆอย่างนี้มา ใช้ได้ใช้ได้ขอบคุณครับน้องทอสส่งมาครั้งที่3แล้วขอบคุณครับ ต่อไปพัสดุมาจากน้องระวิภาบุญมาศ เปิดเลยพาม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 อุ๊ยผ้าอะไร โอ้อุ๊ย ชุดตุ๊กตา โน้ตอยู่ไหน โน้ตอยู่ไหน สวัสดีค่ะพี่ทองดี หนูชื่อผิงผิงนะคะ อายุ 11 ปี สวัสดีครับผิงผิง ของที่หนูส่งให้เนี่ย มันอาจจะน้อยนะคะ รับของจากหนูด้วยค่ะ โอ้ยินดีครับน้องผิง หนูมี channel นะคะ ชื่อ ผิง HO เหรอลูก สวัสดีครับพี่ทองดี หนูชื่อพุทธนะคะ อ้าว เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าครับ หนูให้ชุดบาร์บี้และตุ๊กตา ของพี่ผิง พี่ผิงให้หนังสือ ผ้าปิดปาก รักพี่ผิงนะคะ อ้าว รักพี่นะคะ หนูกับพี่ผิงแย่งชิงพี่ทองดีอยู่ <laughs> จะมาแย่งชิงกันทำไมรักทั้งคู่นะครับ ทั้งน้องผิงน้องพุทธนะครับ love love สาวดอกไม้กันนายกล้วยไข่ อ่ะอุลตร้าแมน อัชโชอัชเช อะ เอ้ยอุลตร้าแมนรังแกผู้หญิงอ่ะ พวกเราขอประณามประณามประณามเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าวมีงี้ด้วยอ้าว นี่มันสัตว์ประหลาดผู้หญิงเหรอ จะไปฟ้องคุณปวีนาซ้อมหญิงอ่ะ <laughs> นี่ตุ๊กตาม้าโพนี่ นี่ โพนี่โพนี่แงบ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 ชุดสวยเชีย งั้นเดี๋ยว ให้ลูซี่ใส่นะ ขอชุดนี้ก่อนเอาลูซี่ถอดหัวกระสือนะ ลูซี่โป๊ะอ่ะตูดตูดลูซี่อย่าหันตูดให้ผู้ชม ลูซี่รีบแต่งซะโป๊ะ นี่ โอ้โห ชุดเจ้าหญิงเลยอ่ะ นี่เป็นไงล่ะ สวยไหม งดงาม เดี๋ยวขยับออก นี่เป็นไง งดงามไหมอ่ะหัวลืม อ่ะใส่กลับข้าง ลูซี่ ลูซี่เข้าไป เป็นไงล่ะ เอ้ยเอ้ยโป๊ะ <laughs> ดึงขึ้นหน่อย ดึงขึ้นหน่อย นี่ ลูซี่สวยไหมคะ ขอบคุณนะคะ น้องผิงกับน้องพุธ ขอบคุณครับ รักทั้งคู่เลยนะ ชุดสวยจัง และกล่องสุดท้ายบิ๊กเบิ้ม มาจากเด็กหญิง ปวริสา เกิดบึงพร้าวพี่ทองดีอ่านถูกหรือเปล่าครับ จากเพชรบูรณ์ ทาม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 โอ้ เพียบเลยอ่ะ โอ้โห นี่มันรูป iPad iPhone หรือเปล่า ว่าซะสวยเชียวมีแอปด้วยแฮะ มีไลน์เห็นไหม สวัสดีค่ะ หนูชื่อแพนเค้กค่ะ หนูเป็นนักกระโดดเชือกระดับชาติค่ะโอ้จริงหรือเปล่าครับ หนูมีสกุชชี่เยอะหนูจะแบ่งสกุชชี่ให้พี่ทองดีค่ะ ฝากช่องหน่อยนะคะชื่อช่องฝาแฝดพาเพลินค่ะ ไม่เจอช่องไม่เป็นไรค่ะขอให้ได้ช่องก็พอ ขอให้ได้ของก็พอโอ้น่ารักจังปลอลายมืออ่านไม่ออกอ่านออกครับ ไม่มีใครทำคลิปเหมือนพี่ทองดีเพราะว่าไม่มีใครติงต้องเหมือนพี่ไงคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ แต่มันเรื่องจริงครับนี่ไง พี่ทองดีกับลุงแฟรงค์เปิดมาเจอลุงแฟรงค์มาด้วยเนี่ยหน้าเขี้ยวเลยเห็นไหมเนี่ย สวัสดีครับผมชื่อปอนครับสวัสดีครับน้องปอนผมเป็นนักจุดจุดจุดนักอะไรอ่ะ รู้ไหมครับว่า อะไรนักเรียนไงอ้าว <laughs> แม่กวนนี่ของผมอะส่งของเดียวกันกับน้องแพนเค้กนะครับไม่บอกของนะครับกลัวพี่ทองดีไม่ลุ้นนะ ของอาจเยอะแต่ให้ด้วยใจอ้าว ก็มีแต่ของอาจน้อย อะไรอ่ะ มันคืออะไร ฉีดน้ำเหรอครับ อ๋อแล้วก็ยางลบ iPhone <laughs> ยางลบ พวงกุญแจมีสกุชชี่ ถุงใส่สกุชชี่ นี่สกุชชี่เพียบเลยสกุชชี่ นี่ก็สกุชชี่ นี่ก็สกุชชี่โอ้แบ่งสกุชชี่มาให้พี่ทองดีเล่นเยอะเลย ขอบคุณครับน้องแพนเค้ก น้องปอน และก็น้องปลื้มสำหรับของน่ารักน่ารักให้พี่ทองดีนะครับขอบคุณมากครับ <laughs> แกะกันผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณเด็กๆทุกๆคนนะครับที่ส่งของมาให้พี่ทองดี เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวพี่ทองดีจะลงไปทำภารกิจที่น้องทอสท้ามานะครับคราวก่อนน้องทอสก็ให้พี่ทองดีเอาแป้งปะหน้าคราวนี้ท้าลุงแฟรงค์ให้ ลุกนั่ง30 ครั้ง แล้วก็หน้าบ้านด้วยนะ เดี๋ยวไปให้ลุงแฟรงค์ทำนะคอยดูก็แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเด็กๆสวัสดีครับบ๊ายบาย อะไรนะ ใครท้ามา อ๋อทำอะไร ลุกนั่ง30 ครั้ง นี่แก่แล้วนะเนี่ย โอเค หน้าบ้านเราเดี๋ยวดูก่อนมีใครไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย1 2 3 4เต้นเยอะเลย5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29โอ้ยปวดขา30โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย นาย ใครท้ามา ชื่ออะไร ทอสเลอร์ บ้านอยู่ไหน ทอสบ้านอยู่ไหน จะไปหักคอเนี่ยโอ้โห เดินไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โห